ปรับลดราคา ขายต่ำกว่าราคาประเมิน ที่ดินเปล่า ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เนื้อที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวา อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ด้านหน้าติดถนน ฝั่งตรงข้ามเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ดินหน้ากว้างประมาณ สิบห้า เมตร ลึกประมาณ เก้าสิบแปด เมตร การคมนาคมสะดวก ห่างจากสี่แยกไฟแดง ตัวเมืองชัยนาทประมาณ ห้าจุดห้า กิโล เหมาะสำหรับซื้อไว้ปลูกบ้านพักอาศัย หรือจะซื้อไว้เก็งกำไรก็เหมาะค่ะ ราคาประเมินจากสำนักงานที่ดิน หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เจ้าของขายเพราะต้องการใช้เงินด่วน ขาย เจ็ดแสน บาท สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อ จะขาย บ้าน ที่ดิน ติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง ยูทูบ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ